อันนี้ไก่นะคะทุกคนอันนี้ไก่ค่ะ โอ้โหมาแต่ไหนเนี่ย สามตัวสี่ตัวมาแต่ไหนเนี่ย นี่ นะคะทุกคน มาแต่ไหนเนาะนู่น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  สามตัวสี่ตัวนะคะ เออนะ นะ นี่ ไหนล่ะนี่ สามตัวสี่ตัว ไก่ค่ะไม่ใช่อ่า ไม่ใช่นกกระปูดนะคะทุกคนดูดิ ตัวพอๆกับนกกระปูดเลยดู สามตัวสี่ตัวเนี่ยค่ะ นี่ นี่ นี่นี่ดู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  ตัวเท่านกกระปูดเลยอ่ะ เออกำลังเดินกลับละ เห็นเรายืนอยู่เดินกลับละเดินกลับละนี่ นะคะนู่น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 ตัวผู้ นู่นนู่นนู่น ไหนล่ะ ไหนล่ะตัวผู้อานี่แอลมาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่นนั่นนั่น โน่นโน่น ปาด มาเข้าสวนล่ะ มาหากินแมลงอ่ะทุกคนนะคะเนาะ นั่นกำลังเดินกลับละเห็นเรายืนอยู่หน้าบ้านนะ กำลังเดินกลับกันละ ไปโน่นละโน่นโน่นโน่นนะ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  นะนะ ดู ดู นี่ เดินกลับละเห็นเราเขาเดินกลับกันละเนี่ยนะเดินกลับกันละนะตัวผู้ตัวผู้ ป้าตัวผู้ตัวเดียว ตัวเมียตั้งสี่สามตัว นะจ๊ะ มีตัวผู้ตัวเดียวมีตัวเมียสามตัวทุกคน สุดยอด